สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้ว วันนี้ฝนตกหนักมาก ทำให้น้ำท่วมเลยนะครับ น้ำระบายไม่ทันนะครับ ว่าจะขุดร่องตรงนู้นน่ะเรียบร้อยเลย ถ้าขุดปั๊บก็รองรับน้ำเลยครับ แถวแถวเกือบใกล้บริเวณเสาไฟนะครับ สุดยอด คงไม่เหมือนปลาบึกแล้วครับ ถ้าปลาบึกนี่ท่วมถึงถนนนี่เลยครับ ท่วมหมด ไม่เหลือ อันนี้น้ำก็กำลังระบายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ลงไปก็ สุดแล้ว ท่วมหัวเข่าหมดแหละ เกือบถึงแล้ว ทางภูเขาก็ตกหนัก ทางนี้ก็ตกหนัก ไหลไม่ทันเลยไหลเข้าไปทางบ้านเลยนะครับ ผมไม่กลัวเปียกหรอกความเปียกอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับ ถ้าตกแบบนี้ทั้งวัน อันนี้แค่ช่วงเช้าแล้วก็อันนี้เริ่มเบาลงแล้วนะ แต่เกิดว่าทั้งวันทั้งคืนสงสัยเรียบร้อย ถึงบ้าน หลังนั้นแน่นอน รถก็วิ่งสัญจรไปมาได้ปกติ ต้นหูกระจงเราก็ ท่วมเหมือนกันแหละ นี่ก็ท่วมนะหูกระจง แต่ต้นนั้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับ น้ำไหลหลากมากเกินไป เห็นครับ เดี๋ยวจะมีอะไรตื่นเต้นอีก ถ้าฝนไม่หยุดตื่นเต้นแน่นอนทั้งคืน ต้องเก็บรถลามาช้างอีกเยอะ คงจะหายหมดแหละไม่เหลือแล้ว น้ำแรงขนาดนี้ ต้นทุเรียนเราก็เสียชีวิตอีกแล้ว ดู มวลน้ำมหาศาล ต้นองุ่นก็เรียบร้อย